สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการว่างหรอค่ะ กับจูนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วใช่ไหม เปิดเป้ไปทะเลนะคะ ก็วันนี้จะมาเปิดกระเป๋าที่ไปทะเลมานะคะ คือไปมาแล้วนะ แล้วก็กลับมาแล้วก็ยังไม่ได้เอาของออกจากกระเป๋านะคะ เอาออกแค่เสื้อผ้าเปียกที่ไปทะเลนั่นเอง นอกนั้นก็ยังอยู่นะคะ แล้วเราจะมาเปิดดูกันว่าไปทะเลเนี่ยเอาอะไรไปกันบ้างนะคะ มาดูกันเลยนี่กระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นใบโปรดเลยนะ ไปไหนก็เอาไปนะคะ มาดูกันเลย อย่างแรกนะคะ เป็นตั๋วกลับมาจากเกาะสีชังนะคะ ข้ามจากเกาะสีชังกลับมานะคะ ไปดูอย่างที่สอง ทิชชู่ ก็เอาไปเช็ดหน้าเช็ดตานะคะ อากาศมันร้อนมาก มันร้อนมากบอกเลย และนี่ก็ลูกอม อยากถ้าเกิดใครเคยดูคลิปเปิดกระเป๋าวันเปิดเทอมเนี่ย จะรู้ว่าจูนติดลูกอมมาก และนี่ก็หลักฐาน ต่อไป นี่เลยครีมกันแดด อันนี้สำหรับทาหน้านะคะของคิวเพสอันนี้ก็น้องให้มานะคะ ไม่กระเป๋าตังค์ถ้าเกิดไม่มีอันนี้นี่ก็คือจะไปเที่ยวไม่ได้นะ แล้วก็มีอะไร ทิชชู่ ต่อไปนี่เป็นโบรชัวร์ก็เป็นโปสเตอร์นะคะ แนะนำแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ จะเป็นแบบมีแผนที่ให้เดิน แต่ว่าด้วยความโง่ไงพิพิธภัณฑ์มันปิดวันจันทร์นะคะ และจูนก็ไปเกาะสีชังวันจันทร์ มันเป็นอะไรที่เจ็บใจมาก คือเขาปิดวันจันทร์ น่าจะหาข้อมูลดีๆนะ ไปเสียเที่ยวเลย แต่ไม่เป็นไรก็ได้เดินถ่ายรูปนะคะ แล้วก็นี่ครีมกันแดดสำหรับทาตัว ไหนๆก็ เห็นแล้วก็ทำให้ดูเลยดีกว่า มันเป็นสเปรย์นะคะ นี่ ทาทำไมอยู่บ้าน บอกว่าถ้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนนั่นนะที่นั่งรถไฟไปหัวหินนะคะ ก็ใช้ตัวนี้แหละ แบบว่าเป็นกันแดด แล้วจะบอกว่าทริปนั้นกลับมาไม่ดำนะ จริงๆ แต่ว่าครั้งนี้ที่ไปเกาะสีชังดำไม่รู้ทำไม ก็ใช้ตัวเดิมนะคะทิชชู่อีกแล้ว อันนี้ก็ตั๋วขากลับนะคะ เป็นตั๋วของเพื่อนด้วยอะไรอย่างนี้ ฝากไว้ แล้วก็นี่ power bank นั่นเอง มีอะไรอีกไหม ในกระเป๋าใหญ่ก็ไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะดูกระเป๋าเล็กข้างหน้านี่ ฟิงอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย หูฟังนั่นเอง เก็บไว้อย่างเป็นระเบียบ <laughs> ลิ้นรัว เดี๋ยว เก็บไว้อย่างเป็นระเบียบนะคะ <laughs> เมื่อกี้อะไรไปเลย เอ๊ะ เอ๊ะ มีที่เปลือกน้ำอะไรเนี่ย ลูกอม เปลือกลูกอมอีกแล้ว ยุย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  แล้วนี่ก็เป็นกระจกนะคะ ลายผีเสื้อ แต่เป็นคนกลัวผีเสื้อ อันนี้นะซื้อมาให้ เป็นแบบนี้มันเจ๋งตรงที่คือด้านหนึ่งมันจะเป็นธรรมดาแบบนี้ แต่อีกด้านหนึ่งมันจะขยาย น่าจะเห็นกันนะคะมันจะขยายขยายอะ เอาไปถามว่าได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้เอาไปทำไมก็ไม่รู้ก็นี่ใส่ซองแบบนี้คืออะไรคือแว่นกันแดด ใส่ทำไมอยู่ในบ้านและ มันก็หมดแล้วสำหรับเปิดเป้ไปทะเลนะคะทุกคนก็คงรู้แล้วใช่ไหมว่าจูนเอาอะไรไปทะเลบ้างนะคะและสิ่งที่จูนเอาไปเนี่ยมันก็จำเป็นนะแล้วก็สำคัญเผื่อว่าจะเป็นแนวทางให้คนที่แบบเก็บกระเป๋าไปทะเลอย่างเงี้ยบางทีแบบมันจะมี moment หนึ่งที่พอเราเก็บกระเป๋าแล้วเราก็จะคิดว่าเอ๊ะเราลืมอะไรหรือเปล่านะคะแล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมมาเปิดคลิปจูนดูเพื่อเช็คกันอีกทีว่าลืมอะไรไปหรือเปล่านะคะสำหรับนอกจากของพวกนี้เนี่ยก็ยังมีอะไรอีกล่ะมีถุงใส่ผ้าเปียกนะคะสำหรับใครที่จะเล่นทะเลแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวจูนเอาผ้าเล็กๆไปอะแบบผ้าประมาณเท่านี้ ที่มันสำหรับเช็ดหัวกระเป๋ามันจะได้ไม่ตุงนะคะจะได้ใส่ของอย่างอื่นได้เยอะแยะแบบนี้แล้วก็ถ้าใครมีไอเจลว่านหางจระเข้อะไรที่มันทาหลังโดนแดดอะเอาไปด้วยก็ดีนะ <laughs> แดดมันแรงและผิวอาจจะไหม้นะคะพอขึ้นจากทะเลไปอาบน้ำก็ทาไอเจลนั่นมันก็จะดีนะคะแต่จูนไม่มีไง <laughs> แล้วก็อะไรอีกเตรียมเสื้อผ้าไปสำหรับเปลี่ยนใครที่เล่นน้ำสำหรับไปเกาะสีชังมาเนี่ยอยากจะบอกว่าสวยมากเงียบมากสงบมากนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็อยากให้ไปลองสักครั้งหนึ่ง แต่ว่าที่จูนไปเนี่ยไม่ได้ถ่ายรายการมาฝากกันนะคะเพราะว่าเห็นว่างบประมาณเนี่ยมันก็ค่อนข้างแพงกว่าสโลแกนรายการนะคะที่บอกว่าพาทุกคนเที่ยวในงบเด็กๆซึ่งมันก็แพงมันไม่เด็กแล้วล่ะอันนั้นงบผู้ใหญ่แล้ว และก็เลยไม่ได้ถ่ายรายการมาแต่ว่าเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนิดๆหน่อยๆนะคะก็เดี๋ยวที่จูนไปเกาะสีชังมาเนี่ยจะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนภาพเป็นยังไงบ้างแบบว่ามันสวยนะทุกคนว่าไหมอ่ะจูนว่ามันสวยมากนะคะใสมากแบบว่าใสใสกว่าที่อื่น ใส สำหรับตัวจูนคิดว่ามันใสกว่าหัวหินนะสำหรับวันนี้ก็ไปจริงๆแล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมใครที่สนใจก็อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้านล่างด้วยนะคะพวกเรามีอยู่คนเดียวเนี่ย ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย